ฉันก็อายเหมือนกัน
เพิ่งรู้ว่าอาย
เฮ้ยอย่าของด้วยอย่ามั่วดิ
แหวะโอ้โห สุดยอดสุดยอด
ไอ้นี่เหมือนกันตรงนั้นเลย ไอ้ที่โน่นน่ะที่ อะไรอ่ะ เนี่ยสลอง
ดอยแม่สลอง
โอ้โหมันชันแบบนี้คงมี
โอ้ยโค้งนั้นนี่ถ้าขึ้นเอามอไซค์ขึ้นนี่ถ้าจัดไม่ถูกก็จบเลยนะน่ะ
เอาเรื่องอะไรนะ
จบเลยนะจัด
ไปอยากไปมากเลย
สลอง
จริงมันมาได้
ที่มาโนดไปศรีลังกาจักรยานมาที่แม่สลอง
ไม่เบา แม่สลองก็ไม่เบา
ไม่ที่ชอบไปเพราะจะไปกิน
ต้องจับจังหวะ
อ๋อ ไปกินได้นะข้างบนนะเด็ก
ขาหมูขาหมู ขาหมูในพล
แม่สลองอาจจะขึ้นไปเป็นไอ้นั่นเลยเมาไปเลย เมารถ โอ้โหไปนอนไปนอนตั้งนานกว่าจะฟื้น
ที่นี่หินแบบนี้
แม่สลองก็ต้องใช้รถอย่างนี้ขึ้นไป
ก็เนี่ยแบบนี้แหละ
เขาก็ไม่ให้เอารถขึ้นไปเองไง
เล่นเอาโอ้โห
ครับ
แล้วแม่สลองรถยนต์ถึง
รถยนต์ถึง
เดินได้
แล้วมีที่ไหนที่มันต้องเปลี่ยนรถ
โค้งอ่ะมันเล่น
ไม่มีอ่ะ
มี
ยกเว้นยกเว้นยกเว้นยกเว้
มันเบาไม่ได้ไงเบาแล้วมัน
มีที่หนึ่งเขาไม่ให้เอารถส่วนตัวขึ้นไป
ยกเว้น
เอารถ
ห้วยน้ำดังเขาเปล่า
กำลังตกขึ้นมา
ห้วยน้ำดังก็ขึ้นได้
หรือว่าห้วยอะไรสักอย่างที่มันต้องเปลี่ยนเป็นรถ
บรรยากาศสวยมาก
สองแถวขึ้นไปก็ไม่ให้รถขึ้นไป
เหรอ
ผมจำได้มีที่หนึ่งอ่ะ
แม่สลองถึงห้วยน้ำดังถึงตรงก็ไม่ใช่
ห้องน้ำอยู่นี่นะครับ
อะไร
ถึงแล้ว
อะไรแค่นี้ละ 90 บาทอ่ะ
อะไรแค่นี้เหรอ
ลงอีกขึ้น45ลง45
อะไร
เว้ยเขาที่จะกูนี่เยอะกว่านี้เยอะ
เหรอ
โอ้ส่ง
โอ้ยนั่นยาวกว่า
ขึ้น35ลง35สำหรับสว
แล้วสองต่อด้วย
20 บาทนี่คือเข้าอุทยาน
อ๋อ
อันนี้เขาเขตอุทยานครับ
อ๋อแล้วเข้าไปเดินเล่นอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ
800 เมตร
ขึ้นไปข้างบน
ไปถึงพระพุทธบาท800 เมตร
อันนี้อะไร
อ้าว
ขึ้นไป
เดี๋ยวเราต้องรอให้เขาเอาบัน